ผู้มุสซาเว เลยผู้มุสแม่เจ้ารอจุนี่ ผู้มุสซาเจวินี่สากันเนี่ยล็อก ไว้นี่สมากันเลยเนาะเล่าล่ะ หนูโมอุตุมากันล่ะ นี่เจ๋งจะปั๊บไปจะปั๊บไปเอ้ผู้มุสซาเวแบบจ้าเช ข้าเจาะคอก็คือเสียว ติสกะ
มาสัจจะมาเผลอ
มาเผลอเจ็บมาก็
แต่ว่าเราเลย ก็สวยจ้าแหละ
อสกาโนมาใจแหละ ผู้มุสซาเจเว เลย โอ้ เลยอะไรสักก็บอกสุดยอดเลยโอ้
你叫你去，
ผม是没家姐，找开找开
啊来，
嗯，
啊来，
我操，
早把这个事，
我把啥都没找，
就就你晒，
没面么？
晒面么个月，
就还啥？
说的晒个过来。
这来还好，我为可考啥为普木斯哟，来去没得走了。普木斯咋不会吃多少家没？还考啥为来去吃八个嘛没得嘿。叫牛腹骨丝，来牛腹骨丝个，nó lao lo mẹ, cho nhỏ yết cả nó chia, cho ừ với cả, cho họ cả lấy lấy sữa nọ với thiệp bi thuốc bự. 这位俺和拉虎考了个马海鲁斯，个位这马海鲁斯，哦，出咋了没？哎，马海鲁斯那家咯，嗯，就你可别，那阿位，马啥家个海位来这里，干啥位马海鲁斯去？马海鲁斯，或者马海鲁斯，马海鲁斯啥啥咩？拉胡要，马海鲁斯或者就就弄回要嘞，你马不接来打个，你嘎嘎打的咧，哦，你就不敢弄家，马海鲁斯或者这，你这边马海鲁斯，嗯，就弄家，嘎回，找位。啊，lo lo มาให้รู้สึกได้จะสิมามาซากาเว อะโลโลโลซามาปืดมาปืแม่คือซาบูอยู่มา ชอ เฮคอเวภาวะเจ เลภาวะเจเพื่ออาสาเล มาเพื่อปีโก อ่ามาจ่าเวลอเมเลเฮโกเล เฮกาเพื่อจาเวนะ ภาวะผะเพื่อเว ภาวะ สุชอจากกูละเราเขาก็ เตภาวะ เชียวจะได้เจนแม่ เตปุ๋ยคือเตดอลลอจอลอแม่เลเชเล nhue nhue cứ chế phự về le phá quá phự ô chả đã ra luôn này gặp phự phá quá chả phự chế về mẹ phá quá chả à mình mắt tôi cái chả đã ra thế à mình tôi cái chả về mà hệ ừ cái khó tôi cả chơi chú nhue chú nhue tha chắc gặp phự về le mà phự cái cô mà đã về phá.